เย้ มาแล้วมาแล้ว นี่คือ Quiz and Luck
เฮ้
quiz show ตอบคำถามง่ายๆครับสามข้อนะครับ คุณมีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้เงินรางวัลง่ายๆครับ ทุกเดือนแบบนี้นะครับ สูงสุดกว่าหนึ่งร้อยบวกบวกบาท นะครับ กับเวลาใหม่นะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์หลังเกมพัฒนาเดตแบบนี้นะคะ เราก็จะเจอกันนะ นะครับอ่ะสวัสดีนะครับสามช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook YouTube แล้วก็ Twitch นะครับ นะฮะ
อะ
อ่าใช่ครับ Facebook YouTube Twitch นะครับ เจอกันสามช่องทางแบบนี้นะครับอ้าวใครใครอยู่พร้อมเล่นทีพิมพ์หนึ่งเข้ามาหน่อย <laughs> อ่า
อะ
พิมพ์หนึ่งเข้ามาพิมพ์หนึ่งเข้ามานะครับใครอยู่พร้อมเล่นพิมพ์หนึ่งเข้ามาหน่อยนะครับ จากวันศุกร์นะครับ เราได้ให้คำใบ้มาแล้วนะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับปลาน้ำจืด นะ
อ่า
เกี่ยวกับปลาน้ำจืดนะครับ เราคิดว่าเราจะถามอะไรกันนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ครับสตาร์แจ็คพอตครับไม่ใช่คนอื่นไกลครับ จากรายการที่แล้วได้แหละ คุณก้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ แล้วสตาร์แจ็คพอตเขาทำหน้าที่อะไร วันนี้นะครับเขาจะมาช่วยเพิ่มแจ็คพอตให้กับเรา อ่า นะครับ
อ่าฮะ
เพราะการที่ดูรายการเรามาโดยตลอดนะครับ เราก็จะทราบดีว่าเราเดี๋ยวเราจะนำสิทธิ์ของทุกท่านนะครับมาหมุนวงล้อเพื่อชิงเงินรางวัลกันนะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็นรางวัลสิบบาทสามรางวัล รางวัลยี่สิบบาทหนึ่งรางวัล และรางวัลห้าสิบบาทหนึ่งรางวัล ซึ่งตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยเราจะรวมกับสตาร์แจ็คพอตที่จะเล่นกันในทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเงินรางวัลห้าสิบบาทไปเรื่อยๆ ให้มาพอกพูนขึ้นไปอีก อ่า นะครับ ซึ่ง นะจะเป็นเท่าไหร่นั้นคืออยู่กับความสามารถของคุณก้องนะครับ แล้วก็จะเป็นโอกาสให้คุณได้สิทธิ์ด้วยนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เล่นกันได้ทั้งนั้นนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนนี้ ถ้าคุณได้เล่น คุณได้หนึ่งสิทธิ์เนี่ย คุณได้อย่างน้อยหนึ่งสิทธิ์นะครับสำหรับเดือนนี้ คุณได้แน่นอนครับหนึ่งบาท
อ๋อ
เออ คุณยังไงคุณก็ได้หนึ่งบาทครับ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า นะคะแต่ จะแต่เราจะสู่วงล้อกันหนึ่งคนนะครับ ว่าจะมีคนเดียวที่จะไม่ได้
อ่าโอเค
มีคนเดียวที่จะไม่ได้หนึ่งบาทนะครับ แต่เป็นใครนั้นรอลุ้นกันเดือนกันสิ้นเดือนนี้นะครับ ซึ่งเราจะจับกันวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ อ่า นะ
อืม
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ้าว ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ ในสามช่องทางสี่ช่องสามช่องทางนี้พร้อมกันไหม
อ๋อ
นะฮะนี่พิมพ์มาหมดแล้ว พร้อมแล้วนะครับอ่ะ กติกาง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับคำถามโผล่ขึ้นมานะครับหนึ่งข้อ อ่า หนึ่งข้อหน้าที่ของคุณนะครับถ้าใน
อืม
Facebook กับ YouTube นะครับพิมพ์ แฮชแท็ก คิว เอ็น แอล เว้นวรรคแล้วก็เลขคำตอบหนึ่ง สองหรือสามถ้าตอบถูกคุณจะได้หนึ่งสิทธิ์ในการหมุนวงล้อที่เดือนนี้นะครับแต่สำหรับ Twitch นะครับเดี๋ยวเราจะมีปุ่ม predict ขึ้นมาอ่า การปุ่ม predict ปุ่มทายผลขึ้นมานะครับโดยใช้ เงินแต้มช่องนะครับ ในระบบ Twitch เนี่ยเรียกว่า โฟร์ token อ่าในการกด คำตอบนะครับ คุณก็เลือกไปหนึ่งคำตอบเลือกได้คำตอบเดียวนะครับและคุณก็ลงไปว่าคุณจะลงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งลงมากยิ่งได้สิทธิ์มากครับเพราะว่า ถ้าคุณได้ถ้าคุณลงต่ำกว่า หนึ่งพัน คุณจะได้หนึ่งสิทธิ์ลงต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ได้สองสิทธิ์ลงหลักพันได้สองสิทธิ์ลงหลักหมื่นได้สามสิบลงหลักแสนได้ห้าสิบลงหนึ่งล้านขึ้นไปได้สิบสิทธิ์อ่า นะครับ
อืม
แต่คุณต้องตอบถูกเท่านั้นนะอ่า ต้องตอบถูกเท่านั้นนะครับถ้าผิด คุณก็จะเสียโฟโต้เกนให้กับคนที่ตอบถูกทั้งหมดไปทุกคนเลย นะฮะ อะไรแบบนั้น นะ เละเละเละใครที่ นะฮะใครที่ร่วมสนุกเนี่ยนะครับแล้วก็แชร์แชร์ไปให้สาธารณะบน Facebook นะครับติดแฮชแท็ก Quiz and Luck และ Fourtytv สี่สี่นะครับก็ได้อีกหนึ่งสิทธิ์ทันที นะครับ
อืม
แชร์ทุกไลฟ์ก็ได้สัปดาห์ละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะครับ นะอันนี้สำหรับข้อแรกนะครับส่วนข้อที่สามเป็นข้อ สิทธิ์ทั้งหมดถ้าคุณตอบจะได้เป็นสองเท่า
อืม
ถ้าตอบเฟซบุ๊กกับ YouTube คุณได้สองสิทธิ์ถ้าลง Twitch คุณก็ได้ตามสัดส่วนไปก็เป็นสองสี่หกสิบและยี่สิบสิบอ่า
อืม
นะครับ ซึ่งเราจะเล่นกันอย่างนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับแล้วเราก็โดนสิทธิ์ของทุกคนนะครับไปหมุนไปวงล้อจับโชคอ่า
ครับ
แล้วเราก็จะหมุนกันอย่างนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดห้ารางวัลสิบบาทสามรางวัลยี่สิบบาทหนึ่งรางวัลและรางวัลห้าสิบบาทหกสตาร์แจ็คพอตที่ นะฮะเก็บสะสมมากันตลอดทั้งเดือน นะครับมาดูกันว่าใครจะได้รางวัลกลับบ้านไปนะครับถ้าใครได้ครับก็ยืนยันสิทธิ์นะครับได้ที่นะฮะลิงก์ฟรีนะครับ L L A N K T R E slash fourtytv สี่สี่นะครับแล้วก็จะมีปุ่มยืนยันสิทธิ์รับรางวัลนะครับก็ไปกรอกตามนั้นนะครับแล้วก็รอสามสิบวันทำการและจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเลยนะครับอ่ะ แล้วตีผมกระตุกเหรอ เดี๋ยวนะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮะ อ่ะคุณก้องคุยกับคนดูไปก่อนแป๊บนึงอ่ะ
ในไลฟ์อ่าเดี๋ยวเช็คเช็คนะเออตอนนี้เสียงยังกระตุกอยู่ไหมเพราะว่าในสกายอ่ะเสียงกระตุกอยู่เออ
อ่ะ อ้าวฮัลโหล
อ่าลอง test test ดู
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าโอเคไม่กระตุกละ
อ่ะโอเค
อ่าในในสกายนะกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใน นี่ก่อน
อ่ะเสียงสกายกระตุกนะอ่ะขออภัยด้วยนะฮะอาจจะมีอุปกรณ์ต่างๆนี่ <laughs> อาจจะไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะเอ้า มา ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับคำถามข้อแรกของเรา นะเอ๊ะใช่อันนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับเรา set up กันก่อน อ่ะมา ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับคำถามข้อที่หนึ่งของเรา นะฮะ
เดี๋ยวฉันกิน
เอ๊ะ
ปกติ
เอ๊ะแถบบังแถบบังแป๊บนึงนะแถบบัง เว็บ อ้าว อ้าว
แม่ถามมา
มาครับ
อ๋อนึกว่า ว่า
คำถามข้อแรกนี้นะครับจะมาจากรายการใน Fourtytv ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งในวันนี้ เราจะถามเกี่ยวกับรายการ Tech Tonight ครับ
อ่า
Tech Tonight นี่แหละนะครับศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ คำถามเราก็คือ เฮ้อ NVIDIA แจก Xbox พี ซี Game Pass ฟรีสามเดือนสำหรับผู้ใช้การ์ดจอรุ่นอะไรขึ้นไป อ่าระหว่าง จี ที เอ็กซ์สิบ
อืม
Series จี ที เอ็กซ์ สิบหก Series หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series เออ นะครับ Twitch มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับทุกที่พร้อมกันหมดเลยนะหนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้วทายผลครับ ปัง
มา
อ่ะนะครับทายผลกันเข้ามาครับคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดนะครับเพียงข้อเดียวเท่านั้นคุณได้ได้ข้อเดียวครับ และหนึ่งและหนึ่งคนนะครับได้เพียงหนึ่งบัญชีต่อแพลตฟอร์มนะครับ เออ ฝัดฝัดก็ไม่ได้นะครับถ้าฝัดขึ้นมาเราจับแค่คำตอบแรกที่คุณขึ้นที่คุณพิมพ์ขึ้นมาเท่านั้นนะฮะ
อืม
นะฮะวันวันนี้เป็นวันแรกที่เราทำแยกต่างหากนะปกติเราอยู่อยู่ในเทคคนไหน <laughs> เอออาจจะแปลกๆกันนิดนึงนะฮะ อะไรหลายอย่างไม่เข้าที่ขออภัยด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ ทุกคนเทไปหนึ่งนะฮะดูทรงดูจากทรงแล้วอ่า นี่
คุณเชื่อมั่นเหรอ คุณคิดว่าถูกเหรอฮะ
เอาก็ไม่รู้เอา <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวดูเอานี่ หมดเวลาแล้วนะครับ ไม่มีใครแตกแถวไปที่อื่นเลยนะครับมีเจ็ดคนตอบหนึ่งกันหมด นะ
ครับผม
อ่า มีเจ็ดคนตอบหนึ่งกันหมดนะครับมี คุณสุวพจน์นะครับตอบหนึ่งนะครับคุณบูชออโต้นะครับพิมพ์กลับกันก็ยังให้นะเพราะถือว่าครบองค์ประกอบนะฮะให้ให้ข้อสอง นะครับส่วน Facebook ก็ยังมีสองคนนะครับตอบสองและหนึ่งอ้าวมีแหกมีแหกด่านเหรอครับเนี่ยเอ้า
<chuckles>
มา เฉลยกันครับ NVIDIA นะครับเขาแจก Xbox พี ซี Game Pass นะครับเป็น นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรเป็น subscription สำหรับเล่นเกมนะครับให้คุณเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับที่ในคลังของเขา นะครับ
อืม
แบบจ่ายรายเดือนนะครับแบบคุณไม่ต้องซื้อเกมขาดทีละเกมแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างนี้ถ้าใครจ่ายไม่ไหวเอาจ่ายแค่นี้พอเดือนละเก้าสิบเก้าบาทจะได้เล่นทุกเกมเกมอะไรก็ได้คุณโหลดไปเล่นแล้วก็เล่นไปเลยหนึ่งเดือนแล้วก็ต่อทีละเดือนทีละเดือนไปเรื่อยจนกว่าคุณจะพอใจถ้าคุณไม่เล่นคุณก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องใช้มันแล้วอะไรเงี้ยเออ นะ ซึ่งเขาทาง NVIDIA นะครับเป็นผู้ผลิตการ์ดจอเขาก็จะแจกให้ฟรีสามเดือนสำหรับผู้ใช้ที่มีรุ่น จี ทีเอ็กซ์
พูดแล้ว
จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ซีรีส์ครับผม
ก็โอเค
อ่า ถูกกันหมดถูกกันหมดอ่า ถูกกันหมดเลยนะครับใน Twitch ถูกกันหมดนะครับยินดีด้วยนะครับ ส่วน ใน Facebook กับ YouTube นะครับ มีผิดกัน ด้านละหนึ่งนะครับแล้วก็มีถูกด้านละหนึ่งเหมือนกัน นะ
อืม
นะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่า แปบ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 นี่ นะครับนี่มีคุณโสพจน์ลงเป็นแสนนะครับรับไปห้าสิบนะครับ beginner ก็ห้าสิบเหมือนกันนะครับ คุณส้มโอนะครับห้าหมื่นสามสิบนะฮะ คุณตะเต็มนะครับหมื่นก็สามสิบเช่นกันคุณปาก็สาม สามสิบนะฮะคุณพักสองสิบนะครับแล้วก็คุณก้องอีกสองสิบนะครับอ่า ยินดีด้วยนะครับทุกท่าน นะ อ่ะ โล่งแล้วหนึ่งอ่ะโล่งแล้วหนึ่งอ่ะยินดีด้วยนะครับ YouTube คุณโสพจน์นะครับยินดีด้วยนะครับอีกหนึ่งสิทธิ์นะอ่ะ ยิน ยินดีด้วยนะครับหนึ่งสิทธิ์นะอันนี้ YouTube อันนี้ YouTube นะครับส่วน Facebook นะครับ Facebook อยู่ไหนเนี่ยนี่มีคุณโสพจน์ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับหนึ่งนะครับอ่า ยินดีด้วยเหมือนกันอ้าวมา อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีสามข้อแล้วนะฮะไม่ใช่แค่สองข้อเรามีสามข้อแล้วข้อต่อไป อ่าข้อต่อไป เกี่ยวกับคำใบ้ที่เราเคยใบ้ไว้เมื่อวันศุกร์นะครับนั่นก็คือเรื่องของปลาน้ำจืดอ่า ปลาน้ำจืด ไปเก่งกันมาหรือเปล่าเออ พิมพ์คุยก็ได้นะฮะไปเก่งกันมาหรือเปล่า นะครับ ทำไมก็วัดดวงกันเลยนะสำหรับข้อนี้นะครับเอ้า มา ดูกันเลยดีกว่า คำถามข้อที่สองครับ ข้อที่สองถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ปลาน้ำจืดครับ ข้อใดไม่ใช่ปลาน้ำจืด ระหว่าง ปลาฉลามแม่น้ำ ปลาฮาลิบัต ปลาบู่ทอง อ่า นะครับ คืนแต้มสักครู่ <laughs> อ่ะข้อ ว่วง และเราจะเริ่มกันใหม่ครับ เราจะเริ่มกันใหม่หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับเพราะนี่ยังเป็นคำถามควิซอยู่ถ้าพร้อมแล้วทายผลครับ ข้อใดไม่ใช่ปลาน้ำจืด นะฮะ ข้อใดไม่ใช่ปลาน้ำจืดอ่ะเอาขึ้นมาสิ สองอันเป็นปลาทะเลครับอันหนึ่งไม่ใช่เอ้ยหนึ่งอันเป็นปลาทะเล อีกอันไม่ใช่อีกอันเป็นปลาน้ำจืด นะฮะ
ตืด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 
อ่ะหมดยัง นะครับเอ้ยมีคนแหกด่านครับมีคนแหกด่านมาคนหนึ่งฮะเอาละครับ
เฮ้ยเอาแล้วเอาเร็ว
ใน Twitch มีคนแหกด่านครับ
เอา
ใน YouTube ว่าอย่างไรนะครับอ่ะเอาพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ทำไมสองรอบคะเนี่ยเดี๋ยวนะ หมดเวลายังเนี่ยหมดแล้ว นะครับขออนุญาตโละนะครับปิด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 ไป Facebook ปิดไม่ได้นะฮะเอา แต่เรารู้ว่ามันเกิดมันเป็นข้ออะไรนะฮะ Facebook นะครับมีสองกับสามนะครับอย่างละคน YouTube นะครับมีสามหนึ่งคนสองสองคน ส่วนใน Twitch นะครับ มีสามมาคนหนึ่งหกคนมาอยู่ที่ข้อสอง เออ นะครับ ผมการันตีได้ว่าปลาฉลามแม่น้ำเป็นปลาน้ำจืดแน่นอนนะฮะ ก็แม่น้ำอ่ะ เออ ซึ่งปลาฉลามแม่น้ำนะครับเป็นหนึ่งในหกนะครับ หนึ่งในหกพันนะครับที่เป็นปลาฉลามในแม่น้ำเอ้ยในปลาน้ำจืดเท่านั้นนะครับมีเป็นหนึ่งในหกชนิด ที่เป็นปลาฉลามในแม่น้ำในน้ำจืด ส่วนที่เหลือนะครับเป็นปลาฉลามอย่างอื่นเนี่ยเป็นปลาในปลาทะเลหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นปลาฉลามแม่น้ำถือว่าเป็นปลาน้ำจืดนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ
พูดเลย
ปลา บู่ทอง
ฮะ
เป็นปลาน้ำจืดครับฮาริบาทครับ
โอเค
ปลาฮาริบัตครับ
เนี่ย
นี่
เนี่ยคุณหลอกเออหลอกซะเมื่อไหร่จริง
นี่ว่าไง เรื่องไงผมจะเป็นพี่เตมยุทธนันท์ไม่ได้เหรอเออ บ้าบอจริงเชียอ้าว นะครับก็ยินดีกับผู้ที่ได้ด้วยนะฮะแหมผมมาเยอะแยะเลยนะครับ ใน twitch พลาดไปคนหนึ่งนะครับอ่ะดูที่อื่นสิที่อื่น ที่อื่นอ่ะมีได้กันสองคนนะครับอ่ะยินดีด้วยนะฮะอ่ะ ถูก ถูกต้องนะครับได้หนึ่งสิทธิ์อ่าได้หนึ่งสิทธิ์ส่วนคุณบิกินเนอร์นะครับใน YouTube ก็อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับเช่นกัน นะครับ Facebook มีด้วยนะก็มีมีอยู่คนหนึ่งได้เหมือนกันนะครับอ่า
ครับ
นะคุณภกธรนะครับได้ไปนะครับหนึ่งสิทธิ์นะฮะเอ้า นะครับ ซึ่งปลาบู่ทองนะครับมีชื่อเรียกว่าปลาบู่ทรายนะเป็นปลาน้ำจืดนะครับอืม ถือว่าเป็นปลาน้ำจืดนะครับกระจายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำจืด ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับและอาจเจอในน้ำกร่อยได้ด้วยอ่า พฤติกรรมนะครับอืมอ่ะ
คือ คือถ้าคุณ
ว่ายังไงนะ
คือถ้าคุณได้ได้ดูละครจักรจักรวงศ์วงศ์อ่ะไอ้เรื่องปลาบู่ทองอ่ะมันจะอยู่ตรงตามแม่น้ำนี่แหละถูกละ เออ
อ่า นะครับก็คือสิ่งก็คือสิ่งที่แท้จริงเลยถูกแล้วนะ อ่ะ ส่วนปลาฮาลิบัตนะครับ เป็นอันนี้ไม่มีในไทยนะ <laughs> เออไม่เจอในไทยเท่าไหร่ นะครับแต่เป็นปลาฮาเล นะครับซึ่งมีที่มาจากคำภาษาอังกฤษนะครับกลางว่าฮารี่คือศักดิ์สิทธิ์บัตแปลว่าซีกเดียวนะครับมันเป็นปลาซีกเดียวครับอ่า นะครับถือว่าเป็นปลาซีกเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับมีความยาวเต็มที่สามเมตรกว่าน้ำหนักห้าสิบกิโล
อืม
กระจายพันธุ์ที่โลกเหนือที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับและมักเป็นวัตถุดิบนะครับในเมนูของรายการ Hell's Kitchen ของกอร์ดอนแรมซี่ด้วยครับ เออนั่นแหละอ่ะ อ่าละครับหมดไปแล้วครับปลาฮาลิบัตนะครับก็ช่วยกันไปหลายคนเลยทีเดียวนะฮะไม่เป็นไรยังเหลือข้อละข้อหนึ่ง ซึ่งนี่สองติดแล้วนะฮะเออ นี่สองติดแล้วนะครับติดคูณสองด้วยนะครับ ถามว่าเราจะเล่นอะไรกัน นะครับอ่ะเรามีสามแผ่นป้ายตรงนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณก้องนะครับจะเล่นผมป้ายหนึ่งเลือกให้ตัวเองป้ายหนึ่งอ่า นะครับ ซึ่งในสามป้ายนี้ก็จะมีหัวปลาหางปลาและส่วนส่วนลำตัวของปลาคือก็คือตัวกลางนะครับ
อืม
เกมง่ายๆเลยครับ ใครได้หัวตุยใครได้หางตุยกลางเท่านั้นที่จะรอด
อ่า
นะครับ คือถ้า การชนะก็คือถ้าผมได้กลางนะครับแจ็คพอตจะเพิ่มห้าบาท อ่า ถ้ากองได้กลางแจ็คพอตจะเพิ่มสิบบาท
อืม
ถ้าไม่มีใครได้กลางศูนย์ครับ
<chuckles> วู้ <chuckles>
เออ นะครับเกมมีเกมมีแค่นี้ง่ายๆนะครับ อ่ะ แต่ก่อนที่จะเล่นเข้าคำถามกันก่อน <laughs> อ่า
อืม
คำถามข้อสามครับสี่คูณสองนะครับถ้าคุณตอบถูกนะครับ เอาคำถามนี้ครับ วันนี้ใครจะได้รับตัวปลาหรือไปกลาง อ่า อ่า ระหว่าง ผม คุณก้อง หรือไม่มีเลย <laughs> ผมก้องหรือไม่มีเลยนะครับใน Twitch นะครับในทุกแพลตฟอร์มนะครับ นะตอบกดสอง ข้อที่แล้วกดสองนะครับ และเราจะเริ่มกันใหม่ครับข้อนี้สองนาทีนะครับมีเวลาคิดเยอะหน่อยนะครับข้อนี้คือข้อรักคุณไม่มีไม่มีใครรู้อนาคตได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วทายผลครับ ไป มาแล้วครับ คุณมีสองนาทีนะครับ คุณมีสองนาที นะครับ ที่ว่าใครจะได้ โอกาสมันเท่ากันหมดเนาะ เออ
ใช่ใช่
ถ้าดูดูแล้วโอกาสมันเท่ากันหมดนะเนี่ย นะครับต้องมาดูกันว่า ใคร จะได้ติดคูณสองไปนะครับเพราะอย่าลืมครับอก ยิ่งติดมากยิ่งมีโอกาสมากแต่ขอเถอะคุณมาเล่นแล้วเนี่ยได้อย่างน้อยหนึ่งสิบคุณก็มีโอกาสแล้วเพราะติดได้น้อยก็ไม่แน่ครับอาจจะได้เยอะสุดก็ได้ เหตุขึ้นเดือนที่ผ่านมา <laughs> นะฮะ ติดน้อยก็มีโอกาสได้สูงๆได้ครับ ไม่แน่ ผมมั่นใจในดวงพี่กองครับกดหนึ่งเอาลงผมนี่ <laughs> อะไรครับเนี่ยบ้าบอจริงเชียว นะครับ โอ้คุณฮะคุณก้องครับ มีคนเชียร์
ครับ
เอาแม้กระทั่งคุณก็เชียร์ผมเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมนะ
<laughs> ทำไมอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองเลยเหรอ
คืออ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ดวงอะเลยไม่รู้ว่าอ่ามันจะดวงตกที่ไหนนะฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
นะครับถ้าออกโปถ้าผมได้แจ็คพอตห้าบาทถ้ากองได้แจ็คพอตเพิ่มสิบบาทแต่ถ้าเสมอศูนย์
ศูนย์
แจ็คพอตไม่เพิ่มก็จากห้าสิบบาทเท่าเดิม
อืม
นะฮะอ้าวลงกลับมาอีกไหม จะหมดหรือยัง Facebook มาได้นะครับ Facebook ยังมาได้นะครับ ยังมีโอกาสนะครับ และก็ เบิดแล้ว <laughs> อ่า หมดเวลาครับ หมดเวลา เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าใครลงอะไรกันบ้างนะครับ ใน Twitch ครับ มีคุณก้อง คุณพัก คุณบิกิเนอร์ และคุณปาล์ม ลงที่ข้อหนึ่ง คนละพันหน่อยๆ อ่า
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนเออ
อืม คุณข้อสองมีคุณโสพจน์ครับ หนึ่งหมื่น ข้อสามมีคุณส้มโอครับ หนึ่งหมื่นเหมือนกัน อ่า YouTube ครับ มีบิกิเนอร์ตอบสอง คุณโสพจน์ตอบสาม คุณบุชกับคุณพักกทรนะฮะก็ตอบคนตอบหนึ่ง ส่วน Facebook ครับ มีพักกทรตอบสาม แล้วก็คุณลุงด้วยตอบสาม แล้วก็คุณสุวพจน์ตอบหนึ่ง อ่า เอาล่ะ มาดูกันนะครับ ใครจะได้ ณ จุดจุดนี้ มา คุณก้องฮะ
ครับ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม เลือกเบอร์ไหนให้ใครครับ อ้าว ทุกคนว่าไง
คิดว่าไงเออ
คุณจะเลือกเบอร์ไหนให้ใครก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คุณเลย ไปเลขสำหรับไปเลข
แต่ผม แต่ผมมีในใจละเออ
อ่า
โอเค สองให้โฟ
อ่ะ สองของผมนะ เอาอีกหนึ่งไม้สำหรับคุณเองครับ
สาม สามให้กูเออ
เอาสามอีกนะ เพราะฉะนั้น
เออ
เบอร์หนึ่งไม่มีใครเอานะครับ ถ้าปลาตรงกลางออกเบอร์หนึ่งนะครับ สวย
ห้าเกินไป
<laughs> นะครับ มันไม่หาเกินไปหรอก เราแค่ซวย <laughs> นะฮะ อ่ะ ของกองเบอร์สาม ของเราเบอร์เบอร์สองถูกไหมอ่า โอเค กองเบอร์สามเราเบอร์สองนะครับ มาลุ้นกัน เอาล่ะ เชื่อไม่เชื่อ <laughs> เอาลงไม่ทัน แหม น่าเสียดายนะครับ มา เราจะเปิดของก้องก่อน เพราะก้องมีสิทธิ์ได้สิบบาทนะฮะ
อ่ะ
มาดูกันครับ เบอร์สาม เป็นหัวท้ายหรือกลางครับ หัวท้ายหรือกลาง ทุกคนว่าไง หัวท้ายหรือกลาง
หัวหัวหัว
อ้าว ส่งยังไงก็ได้ครับ จะเชียร์ให้ถูกหรือเชียร์ให้ผิด เอายังไง
ไม่ฉันฉันจะ จริงๆอ่ะสองจิตสองใจนะคืออยากอ่าอยากให้เพิ่มแจ็คพอตสิบบาทก็ใช่แต่ก็แต่ก็อยากได้แต้มเหมือนกันอ่ะ
อ้าว แล้วแต่กันไปนะครับ และเบอร์สามออกมาเป็น หัวครับ
ไม่แม่นจังวะ
เป็นหัว เป็นหัวนะครับ เรือของผมแล้วล่ะ ถ้าผมได้ถ้าผมได้กลาง แจ็คพอตจะเพิ่มห้าบาท แต่ถ้าออกมาเป็นหาง ด้วย คนนี้แน่นอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งคนในที่แห่งนี้ และเบอร์สองนั้น เป็น
กลาง
กลางหรือหางครับ
กลาง กลาง
กลางหรือหาง
กลาง ตัวตัว ตัว
เป็น จบแล้ว จบแล้ว
แล้วชีวิตกู
จบแล้ว
แล้ว
อ้าว เพราะฉะนั้นนะครับกองเป็นหัวโกเป็นหางหัวท้ายกอง
หนหวย
ไป
เฮ้ยหนหนหวยเด้
อ้าวเกมต่อไปครับสายด่วนชวนอะไรนะ ไม่ใช่เหรอ นะครับอ้าวตอนนั้นคุณโตโอได้คนเดียวใน twitch นะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับอ่ะตัดไปที่ YouTube นะครับมีคุณสุภพจน์ได้คนเดียวนะครับยินดีด้วยอ่า สุภพจน์ได้คนเดียวนะครับแล้วก็ Facebook มี อ่า Facebook มีคุณพักกธรนะครับแล้วก็คุณลุงนะครับได้อีกคนละสองเออสี่เออ สี่สิบอ่า เอ้ยเออใช่เออเป็นสองสิบถูกแล้วขออภัย สองสิบนะครับโอสี่สิบที่ให้เยอะไป <laughs> คนละสองสิบนะครับยินดีด้วยนะครับอ่า อ่ะ เนี่ยแหละครับทุกท่าน อ่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ <laughs> เฮ้ยพี่ก๊อกมานี่ดิพี่เออใจเย็นฮะอย่าเพิ่งตีกัน
เดี๋ยว อย่าใช้ความรุนแรง
นะครับคุณก็รู้ครับเขาก็เจ็บพร้อมคุณนะฮะ
ใช่ครับผมลงหนึ่งนะ
เออ
เออ
นะครับไปกันหมดเลยทีนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสะสมติดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะอัปโหลดนะครับอ่าใช่อัปโหลดกระดานกระดานคะแนนนะครับสะสมนะครับใน Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะครับของ Fourtytv สี่สี่ นะครับว่าใครอยู่ใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับและมาเล่นกันอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับหลังจากพันอัปเดตแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับอ๋อแต่บอกก่อนนะว่าไลฟ์เราสัปดาห์หน้านะครับเราจะเจอกันวันอังคารนะฮะ
ครับ
ไลฟ์สัปดาห์หน้าเราเจอกันวันอังคารนะครับ เวลาเดิม เวลาเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นวันอังคารเฉยๆนะครับ เฉพาะสัปดาห์หน้าสัปดาห์เดียวครับ วันที่สิบแปดนะคะ นะ เดี๋ยวจะย้ำไปอีกทีในโพสต์นะครับ อ่ะ เจอกันแบบนี้ครับ พี่แต่ละครับ นะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณก้องนะครับ ที่มาเป็นสตาร์แจ็คพอตในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจอกันได้ใหม่ครับ พี่แต่ละครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปแล้วครับหัวท้าย
ก็
ปิ้ว
<laughs>